ลึกกว่าที่เคยรู้ ดูใกล้ๆ ใช่ท่านผู้หญิงศรีรัตน์หรือเปล่า เมื่อไม่นานมานี้นะคะ โซเชียลมีเดียได้เผยแพร่ภาพงานแต่งงานของคุณกอล์ฟณัฐพล น้องชายท่านผู้หญิงศรีรัตน์ค่ะ ซึ่งแฟนคลับของท่านผู้หญิงศรีรัตน์ก็พากันไปขยายดูรูปนะคะ ว่าใช่ท่านผู้หญิงหรือไม่ เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ถือเป็นฤกษ์ดีอีกวันหนึ่ง ที่คุณกอล์ฟณัฐพล น้องชายของท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดี ได้ฤกษ์เข้าพิธีแต่งงานกับสาวสวย ที่ชื่อว่าคุณนุ้ยค่ะ โดยในงานนี้นะคะก็จัดที่บ้านของคุณกอล์ฟในจังหวัดราชบุรีนั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็ได้ทำธุรกิจขายไม้ประดับและฟาร์มเต่ายักษ์ โดยในงานมงคลสมรสนั้น บ้านหลังนี้ก็ได้ถูกแปลงโฉม ตกแต่งด้วยดอกไม้ธีมสีขาวเขียว ที่ดูแล้วเรียบหรูสวยมากๆเลยล่ะค่ะ ช่องวังหลวงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณกอล์ฟและคุณนุ้ยด้วยนะคะ โดยโซเชียลได้เผยแพร่ภาพออกมานะคะ ปรากฏว่าในงานมงคลสมรสนั้น มีสตรีหน้าเหมือนท่านผู้หญิงศรีรัตน์ซึ่งนั่งลำดับซ้ายสุดติดกับคุณพ่ออภิรุตสุวดี ซึ่งก็มีคนไปขยายรูปดูค่ะ ว่าใช่ท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดีหรือไม่ แอดมินช่องวังหลวงขยายรูปดูแล้วนะคะ ต้องขอฟันธงเลยค่ะว่าไม่ใช่ท่านผู้หญิงศรีรัตน์และไม่ใช่พี่สาวของท่านผู้หญิงศรีรัตน์ด้วยค่ะ เพราะหน้าไม่เหมือนคุณสุดาทิพย์ม่วงนวลพี่สาวของท่านผู้หญิงเลยนะคะ ซึ่งท่านผู้หญิงมีพี่สาวคนเดียวค่ะ ก็คือคุณสุดาทิพย์ เลยเดาว่าสตรีท่านนี้นะคะ น่าจะเป็นญาติของท่านผู้หญิงมากกว่าค่ะ เพราะว่าเมื่อดูจากเขาโครงหน้าแล้วก็มีความใกล้เคียงกับโครงหน้าของท่านผู้หญิง รวมไปถึงลักษณะหน้าผากที่ไม่ได้กว้างมากนัก คล้ายกับรูปหน้าผากของท่านผู้หญิงค่ะ
ช่องวังหลวง
แต่ยืนยันนะคะว่าไม่ใช่ท่านผู้หญิงอย่างที่บอกแหละค่ะ น่าจะเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะ เพราะว่านั่งติดกับคุณพ่ออภิรุตคุณพ่อของท่านผู้หญิง ซึ่งสตรีท่านนี้นะคะก็น่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าว แทนคุณแม่วันธนี ซึ่งเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้ว จะเห็นได้ว่าอีกมุมหนึ่งของห้องที่จัดงานนะคะ ก็จะมีภาพถ่ายของคุณแม่วันธนีวางไว้ด้วย เพื่อเป็นอีกหนึ่งในสัญลักษณ์ที่คุณแม่ได้ร่วมแสดงความยินดีให้แก่บุตรชายในวันสำคัญวันนี้ด้วยค่ะ สำหรับการที่ไม่เปิดเผยภาพของท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดีเลยนะคะ แอดมินช่องวังหลวงมองว่านี่น่าจะเป็นข้อจำกัด หรือสัญญา หรือสิ่งที่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดจากทางราชสำนักค่ะ เพราะที่ผ่านมามีน้อยครั้งมากนะคะ ที่เราจะได้เห็นภาพความเคลื่อนไหวของท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดี ซึ่งก็ต้องเข้าใจนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบชื่นชม ในสิ่งที่อดีตพระวรชายาได้ทำในอดีต โครงการเกี่ยวกับแม่และเด็กต่างๆ ที่ท่านผู้หญิงเคยได้วางโครงการเอาไว้ ซึ่งก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชน ทำให้มีคนนิยมชมชอบมากมาย และสำหรับตำแหน่งที่เคยได้รับ ก็คือพระวรชายา ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ในหลวงรัชกาลก่อน ได้เคยพระราชทานการแต่งงานให้ แต่แล้วเรื่องทั้งหมดก็ได้กลายเป็นอดีตไปค่ะ
ช่องวังหลวง
กล่าวสำหรับคุณกอล์ฟณัฐพล น้องชายของท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดี ที่เคยต้องคดี หนึ่งหนึ่งสอง หรือแอบอ้าง หรือหมิ่นสถาบัน เหตุการณ์ร้ายแรงกระทั่งนามสกุลพระราชทาน อัครพงษ์ปรีชา ต้องถูกถอดออกจากสารบบ มาวันนี้นะคะเหตุการณ์ต่างๆ ตั้งแต่เกิดคดีขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นปีเดียวกับที่ท่านผู้หญิงศรีรัตน์ขอลาออกจากฐานันดรศักดิ์นั้น จบจนวันนี้กาลเวลาก็ผ่านล่วงเลยไปถึง แปด ปีแล้ว คิดว่าสิ่งต่างๆก็ได้คลี่คลายไป คุณกอล์ฟเองก็ได้เริ่มต้นทำธุรกิจ ขายไม้ประดับ และทำฟาร์มเต่ายักษ์ ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแบบ slow life ที่บ้านในจังหวัดราชบุรี โดยเชื่อกันว่าท่านผู้หญิงศรีรัตน์สุวดี ได้พำนักอยู่ที่นี่ด้วย แต่จนถึงบัดนี้ก็ยังไม่มีใครสามารถยืนยันได้ค่ะ จะมีก็แต่ความเคลื่อนไหวเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วนะคะ ที่เราได้เห็นภาพของท่านผู้หญิงศรีรัตน์จริงๆ ที่ร้านติ่มซำในอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา
ช่องวังหลวง
ในวัยก้าวเข้าสู่ปีที่ ห้าสิบ ท่านผู้หญิงยังคงมีเค้าโครงของความงดงามอย่างไม่เปลี่ยนไปเลย ท่านผู้หญิงเดินทางไปหาดใหญ่กับคุณกอล์ฟณัฐพลน้องชาย ซึ่งทำให้เชื่อได้ว่า ท่านผู้หญิงและคุณกอล์ฟมีความสนิทสนมกันและไปมาหาสู่กันในระดับหนึ่ง โดยนัยยะที่คุณกอล์ฟนะคะได้เคยโพสต์ในเพจที่ใช้ชื่อว่าบ้านเต่าของเขานั้นนะคะ กับหนึ่งประโยคที่มีความหมายมากมาย เขาได้เขียนข้อความไว้ว่า เมื่อตัวเราเล็กลง ความสุขก็ใหญ่ขึ้น เช่นนั้นแล้ว การมียศถาบรรดาศักดิ์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยอำนาจที่ใครก็ไม่อาจทัดทาน อาจไม่ได้นำมาซึ่งความสุขเสมอไป ถึงแม้ว่าในงานมงคลสมรสของคุณกอล์ฟณัฐพล เราจะไม่เห็นภาพของท่านผู้หญิงเลย เดาว่าท่านอาจจะอวยพรให้คุณกอล์ฟและคุณนุ้ยเป็นการส่วนตัว เพราะไม่อยากออกสื่อ แต่ในยะการปรากฏตัวเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ก็เป็นการสื่อความหมายว่า ท่านได้มีโอกาสใช้ชีวิตอย่างมีอิสระ เยี่ยงสามัญชนธรรมดา ได้รับการยกเลิกการจำกัดบริเวณ อย่างที่เคยเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้แล้ว
ช่องวังหลวง
แต่ก็เป็นที่น่าสังเกตค่ะว่า อาจเป็นเพราะกระแสการเผยแพร่ภาพท่านผู้หญิงที่หาดใหญ่หรือไม่ จึงทำให้ท่านผู้หญิงไม่สามารถปรากฏตัวได้ ในงานวันสำคัญ วันมงคลสมรสของน้องชายค่ะ ช่องวังหลวงเชื่อว่าประชาชนที่ยังคงรักและชื่นชมในตัวท่านผู้หญิงศรีรัตน์อย่างไม่เสื่อมคลาย ก็ต่างรอคอย ที่จะได้เห็นภาพปัจจุบันของท่าน เพื่อให้ได้มีความรู้สึกสบายใจว่า อย่างน้อยๆ หลังจากการทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์แล้ว ท่านยังคงมีชีวิตที่มีความสุขตามอัตภาพ ไม่ได้ประสบกับความทุกข์ทางกายและทางใจ ดังข่าวที่เราเคยได้รับมาก่อนหน้านี้ในสมัยปีแรกๆที่ท่านออกจากวังไป หรืออย่างน้อยๆ แค่ได้อัปเดตสักปีละครั้ง ว่าท่านยังมีชีวิตอยู่ และใช้ชีวิตอยู่อย่างสุขสบายดี แค่นี้